ยามที่ว่า ฟ้ากว้างใหญ่สีคราม แจ่มกระจ่างสีสดงดงาม แวววามด้วยแสงสุริยา ก้มกราบกราบเกลือน เชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้เรืองรอง ผู้สร้างทุกสิ่ง ราตรีที่ว่า อีกสองเมตตา รักษาปกครอง
เดชะพระนาม <coughs> พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและตอบพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงบันดาลให้สมุทรมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดให้ประชากรของพระองค์รักชอบสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาและปรารถนาสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้มีจิตใจปักแน่นอยู่ในสถานที่ที่มีความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริงท่ามกลางความวุ่นวายของโลกนี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่สอง พี่น้องทั้งหลายเราขอกำชับท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าให้ท่านหลีกห่างจากพี่น้องที่ดำเนินชีวิตโดยไม่มีวินัย ไม่ทำตามธรรมประเพณีที่ท่านได้รับจากเรา ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องยึดถือเราเป็นแบบฉบับอย่างไร เพราะเมื่อเราอยู่กับท่านเรามิได้อยู่นิ่งเฉย เรามิได้กินอาหารของผู้ใดโดยไม่ทำงานตอบแทนแต่เราตรากตรำทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเราจะได้ไม่เป็นภาระแก่ผู้ใด ทั้งนี้ มิใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์ แต่เพื่อทำตนเป็นแบบฉบับแก่ท่าน เมื่อเราอยู่กับท่านเรายังกำชับท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่อยากทำงานก็อย่ากิน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติ ประทานสันติแก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและทุกวิถีทาง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับทุกท่านเถิด คำทักทายนี้เขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเปาโล เป็นเครื่องหมายประจำจดหมายทุกฉบับของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเขียนดังนี้ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราสถิตอยู่กับทุกท่านเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมเป็นสุข เขาเดินอยู่ในมรรคาของพระองค์ ท่านจะมีอาหารกินจากงานที่ท่านทำ ท่านจะเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
บุรุษผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับพระพรเช่นนี้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระพรแก่ท่านจากซิโยน ขอให้ท่านเห็นความรุ่งเรืองของกรุงเยรูซาเล็มทุกวันตลอดชีวิตของท่าน เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ขอให้ท่านมีชีวิตยืนนานจนเห็นหลานเห็นเหลน สันติสุขจงมีแด่อิสราเอล เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลู อัลเลลูยา
ผู้ที่ปฏิบัติตามพระวาจาของพระคริสต์เจ้า ความรักของพระเจ้าในผู้นั้นย่อมสมบูรณ์
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่าวิบัติจงเกิดแก่ท่านธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาวภายนอกดูงดงามแต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสิ่งสกปรกทุกอย่าง ท่านก็เป็นเช่นเดียวกัน ภายนอกปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรมแต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความอาธรรม วิบัติจงเกิดแก่ท่านธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของผู้ชอบธรรม ท่านกล่าวว่าถ้าเราอยู่ในสมัยบรรพบุรุษเราคงจะไม่ร่วมมือในการหลั่งเลือดบรรดาประกาศกเหล่านี้ ดังนี้ท่านก็เป็นพยานปรักปรำตนเองว่าเป็นลูกหลานของผู้ที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศกฉะนั้นท่านทั้งหลายจงทำงานที่บรรพบุรุษของท่านได้เริ่มไว้ให้สำเร็จไปเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระวาจาของพระเป็นเจ้าวันนี้น่าจะวนเวียนต่อเนื่องจากเรื่องราวของเมื่อวานเพราะว่า คำที่เป็นคำซ้ำที่พระเยซูเจ้า พูดเป็นพิเศษแก่บรรดาธรรมาจารย์และฟาริสีก็คือคำว่า วิบัติ เมื่อวานพ่อก็ได้เทศในประเด็นคล้ายๆว่า ไม่ต้องให้ใครมาว่าเราว่าจะมีวิบัตินู้นนี้เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็สร้างความวิบัติให้กับตัวเราเองอยู่แล้วถ้าเราทำแบบนั้น แต่วันนี้อยากจะพาไปอีกมุมมองหนึ่งในด้านตรงข้าม เราก็รู้แล้วว่าอันเนี้ยทำแบบเนี้ยวิบัติแน่ๆแต่ทำแบบไหนล่ะที่จะทำให้เราได้รับ ความสุข เราได้รับสิ่งดีๆจริงๆเราก็เปล่งเสียงออกมาเองในบทสร้อยที่บอกว่าผู้ที่ยำเกรงองค์พระเจ้า ย่อมเป็นสุข ทุกคนที่เกรงกลัวพระยาเวห์ก็มีความสุขคำว่าเกรงกลัวอาจจะฟังดูแล้วเหมือนกับ ตกอกตกใจ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า ไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือว่าเพราะคิดว่าคำว่าเกรงกลัวก็คือว่า เราต้องดำเนินชีวิตแบบเรามีพระเป็นเจ้า เราก็มีความสุข เราดำเนินชีวิตแบบเราคิดว่า พระเป็นเจ้านำทางเราเมื่อเราคือคนที่เจริญชีวิตที่คิดว่ามีพระเป็นเจ้ากับไม่มีพระเป็นเจ้าเนี่ยต่างกันแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าดำเนินชีวิตว่ามีพระเป็นเจ้าก็มีความสุข อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าผู้ที่ปฏิบัติตามพระวาจาของพระคริสต์เจ้าความรักของพระเจ้าในผู้นั้นย่อมสมบูรณ์ ถ้าความรักในเราสมบูรณ์เราก็น่าจะมีความสุขเราก็ไม่น่าจะมีวิบัติแต่เราต้องปฏิบัติตามพระวาจาเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆเข้ามาในชีวิตของเราก็น่าจะเป็นเคล็ดลับที่คริสตชนหรืออย่างน้อยผู้ที่ได้รับฟังพระวาจามีความรู้ในเชิงทฤษฎีมากมายเทวศาสตร์เรียนมากกว่าใครเข้าอกเข้าใจอบรมอย่างต่อเนื่องน่าจะค้นพบกุญแจที่นำไปสู่ความสุขได้ง่ายๆก็คือการเชื่อในองค์พระเป็นเจ้าแล้วก็ยึดมั่นในพระวาจาที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนเรา ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงกอบกู้ประชากรให้เป็นบุตรบุญธรรมโดยที่พระคริสตเจ้าทรงถวายองค์เป็นบูชาเพียงครั้งเดียวขอทรงพระกรุณาประทานให้พระศาสนาจักรมีเอกภาพและสันติสุขด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นอาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้าอีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพรดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงเลยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอัครสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ได้เถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
อาเมน และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอพระเมตตาช่วยบำบัดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างสมบูรณ์โปรดทรงพระกรุณาเปลี่ยนแปลงแก้ไขและค้ำจุนข้าพเจ้าทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระองค์ในทุกสิ่งด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า256ดิ่งเดียวใจเดียวยิ่งเดียวรวมเกลียวสัมพันธ์ สมัยสมานจับมือกันเดินเดินไป สู่ที่หมายไปใจคือความสามัคคี ร่วมยินดีที่เรามีจิตใจเดียวกัน ตั้งใจจะร่วม